TSMC รายงานกำไรพุ่ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ในไตรมาสแรก สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ แต่ข่าวดีนี้อาจจะอยู่ได้ไม่นาน TSMC มีกำไรสุทธิ สามร้อยหกสิบเอ็ดจุดหก พันล้านดอลลาร์ไต้หวัน โตขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์จากปีที่แล้ว รายได้รวมก็โตขึ้นเกือบ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์แตะ แปดร้อยสามสิบเก้าจุดสองห้า พันล้านดอลลาร์ไต้หวัน จาก demand ชิป เอ ไอ ที่ยังแรงโดยเฉพาะจากลูกค้าหลักอย่าง NVIDIA และ เอ เอ็ม ดี แต่อนาคตยังไม่แน่นอน เพราะนโยบายการค้าของทรัมป์กำลังเป็นแรงต้านใหญ่ สหรัฐสั่งเก็บภาษีนำเข้าจากไต้หวัน สิบเปอร์เซ็นต์และอาจจะพุ่งถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่บรรลุข้อตกลงใน เก้าสิบ วัน ยังไม่หมดลูกค้าหลักของ TSMC อย่าง NVIDIA และ เอ เอ็ม ดี ก็กำลังเจอมาตรการควบคุมการส่งออกชิปที่ได้พูดถึงในคลิปที่แล้ว เพื่อรับมือ TSMC เตรียมลงทุนเพิ่มอีก หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ สร้างโรงงานในอเมริกา เสริมจาก หกหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ที่ลงทุนไปแล้ว ล่าสุด เอ เอ็ม ดี ประกาศจะเริ่มผลิตชิปในโรงงานของ TSMC ที่รัฐอาริโซนา ส่วน NVIDIA ก็เริ่มผลิตชิป Blackwell ที่โรงงานที่อาริโซนาเหมือนกัน แม้ผลประกอบการจะออกมาสดใส แต่ราคาหุ้น TSMC บนตลาดหุ้นไต้หวันกลับลงเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในวันนี้ และลดลงไปแล้วกว่า ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่ต้นปี